เหมือนถูกสายฟ้า ผ่าฟ้า นั่งคิดข้องขัด แทบคลั่ง เขาด่าประชด ก็เพราะชัง น้ำตาต้องหลัง ซ่อนเร้น ผมเหมือนต้นอ้อ ขึ้นล้อลม วันนี้ไม่ลมก็เอ็น เมื่อก่อนจะสิ้น อวสาน ขออธิษฐาน ไว้ชาติหน้า ลั่นทมน้องตายไปเป็นฟ้า พี่ขอเป็นดาราดวงเด่น ถ้าหากน้องตาย ไปเป็นน้ำพี่จะตายตามไปเป็นปลา ไปแหวกว่ายสายธารา ให้ยอดเสน่หา น้องเห็น ขอลายอดชู คู่ชิด กราบลาญาติมิตร สู่เมน ลั่นผม พี่ลาก่อน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะนี่หยุดนะเฮ้ยทานทิพย์นายทำอะไรเนี่ย
ปล่อยเอาดาบมา
หยุดนะ
เอาดาบมาไพวัน
เอาไป
นี่
บอกให้เอา
เก็บเอาไปเก็บ
ทำอะไรของนายเนี่ยเฮ้ยเอาดาบไปเอาโอ้ย
ดาบมาไง เอาดาบมาดิเอาดาบมา
เฮ้ยเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
นี่ ทำอะไรของนายเนี่ยหยุดโอ๊ย
เอาไปเก็บ
เฮ้ย
อ้าว
โอ้โห
เฮ้ย
ตายแล้วโอ้ย
มึงจะตายทำไม
มึงปาดคอเดี๋ยว
เฮ้ย ให้มันตายไปเถอะกูว่า
เดี๋ยวนี่
ทำไมเรา
กูขี้คร้านร้องไห้กูละ
นี่ทานทิพย์นายทำอะไรของนายเนี่ยฮะ
ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเกิดมาพ่อแม่ญาติพี่น้องด้วยก็ไม่มีมีแต่คนด่าว่าต่างๆนานา
นี่ ทานทิพย์ ทำไมนายคิดแบบนี้เล่า
ไม่มีใครรักฉันเลยอ่ะไม่มีใครรักฉันเลยอ่ะไพวัน
ทำไมจะไม่มีใครรักนายอ่ะดูสิคนรอบตัวนายรักนายทั้งนั้น
ใช่
เราเองเนี่ยก็รักนายพระอาจารย์มาซิลองก็รักนายที่สำคัญนะ ไอ้ป้อ ไก่ธงเนี่ยมันรักนายมากๆเลยนะ
ใช่กูรักมึงเพื่อน
รักยังไงวะ
รักทีละ200
ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอ่ะไพวัน
นี่ทานทิพย์ เราขออะไรอย่างได้ไหม ถ้านายรักเรา นายอย่าคิดฆ่าตัวตายอีกนะ แล้วนายก็เลิกคิดซะว่าไม่มีใครรักนายอ่ะ
อืม
ทุกคนรักแล้วก็เป็นห่วงนายมากๆไอ้ป้อ
จ้า
มึงจะไม่พูดอะไรกับทานทิพย์เลยเหรอว่าเพื่อน
เฮ้ยกู
มึงรักมันไหม
รัก
มึงบอกกูมามึงรักมันมากไหม
กูรักมา600
อืม
มึงรักมากเลย
มันหลักมาก
ใช่เพราะว่ามันไม่นับไงกูตอนมันเผลอกูนับเอง
เราขอบใจมากนะ
นี่อย่าคิดฆ่าตัวตายอีกนะ
เราสัญญาเราจะไม่ทำแบบนี้อีก
มันต้องแบบนี้สิเพื่อน